สวัสดีครับ ทุกคนที่ตามชมการทางของผมเพาะแน่นอนกินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ วันนี้ผมอยู่ในสถานที่ธรรมชาติธรรมชาติมากครับขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าทุ่งนามานะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นโซนที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่เป็นบ่อกลางทุ่งนาที่เขา จะมาสูบน้ำออกจากบ่อปลาครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขามีกิจกรรมมาตั้งแต่ช่วงเช้าในการเอาปลาบางส่วนไปทำอาหารผมถ่ายคลิปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมกำลังนั่งดูเขาจะเอาปลาออกจากบ่อทั้งหมดซึ่งตอนเนี้ย เวลาที่ผมอยู่ก็เกือบจะ4 โมงแล้วครับน้ำก็เริ่มกำลังจะแห้งดีนะครับ แต่ว่าปลาเนี่ย จะซุกอยู่ในโซนที่เป็นใต้หญ้าเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีนะ การเดินทางมาที่นี่ถามว่ายากไหมโอ้โหไม่มีป้ายบอกทางนะครับ แต่มันยังไม่บอกเป็นที่ไหน แต่ว่าคือในส่วนของจังหวัดเชียงรายปลาเต็มเลยไหมเริ่มขึ้นแต่ว่าผมจะไม่ลงไปก่อนเพราะว่ายังไงรู้ไหมเพราะถ้าเราลงไปก่อนเนี่ยปลาก็จะไปคุดอยู่ตามรอยเท้าเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวใครที่ชมคลิปช่องใหญ่ก็เดี๋ยวจัดให้นะครับ สำหรับนางเอกนะครับน้องน้องฝนก็ยังคงอยู่กับผมต่อนะครับ ตอนนี้คือมีคนติดต่องานมาทางผมแล้วก็ติดต่องานมาทางน้อง ก็ ให้น้องค่อยๆพิจารณาไปบางคนหวังดีก็มีนะครับ หวังอย่างอื่นเราก็ไม่รู้ใช่ไหมก็บอกว่าอยากจะสนับสนุน ปัจจัยที่ช่วยเหลือน้องอะไรเงี้ยผ่านทางผมมา ผมก็บอกว่า ผมไม่ใช่ คนที่จะตัดสินเรื่องนี้ได้ต้องคุยกับน้องเองอะไรประมาณนั้นนะครับ น้องน้องน้องฝนน่ารักครับ เป็นสาวที่เก่งนะครับ จริง ๆ เลยเก่งโอ้ดูปลาขึ้นนะ ดูปลาด้วยเป็นสาวที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบสวยแล้วก็ผ่านความลำบากมาเยอะ น้องก็เลยมีความ แข็งแกร่งอยู่ในตัวอู้ปลาขึ้นเต็มเลยนะครับนะเดี๋ยวพาไปดูปลาก่อนนะเดี๋ยวคุยไปด้วย น้องยังคงที่จะบอกกล่าวเรื่องราวผมโดยที่ไม่มีท่าที่จะเคอะเขินนะครับ แล้วก็ยังมีโมเมนต์ที่ทำให้คนดู ไม่ ละทิ้งหน้าจอเลยบอกเลยครับ พูดอะไรอยากได้คอนเทนต์ไหนน้องจัดมาให้ผม แต่ว่าน้องก็เป็นน้องนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้เป็นก็คือ นางเอกที่ทำให้ทุกคนติดตาตึงใจแบบอยู่ในหน้าจอจะเป็นนานๆโอ้ป่าเริ่มขึ้นนะครับ ก็วันนี้ผมมีแฟนคลับมาด้วยนะครับนะก็อยากเห็นอันแน่ทัวร์ครับ บอกว่าตัวจริงหล่อไหมโถ่เอ้ยดำคำเดียวแหละนะครับ เมื่อกี้ก็จีปูจีหอยอะไรกินกันไปเยอะปูก็ตัวใหญ่อู้กล้ามใหญ่มากนี่เดี๋ยวไปดูปูก่อน ไม่อยากลงไปเลยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรปูโตโตนะครับ นี่ตรงนี้น้ำแห้งนะครับนี่ดูบูธผมนี่อุ้ยกล้ามเบลอเลยอุ้ย น้ำฝนกินมาลูกเอ้ยน้ำฝนกินมาน้องไปเรียกน้ำฝนลูกอีกแล้ว นี่ ปูกล้ามใหญ่มากครับโอ้ยกล้ามใหญ่มากดู ปูนาครับปูนานะเดี๋ยว จริงๆผมมีนางเอกเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนน้ำฝนก็จะมาอยู่ในช่องครับอีกหลายคนนะครับ ซึ่งน้องๆที่เป็นสาวเป็นสาวๆที่อยู่บนนี้คือเขาก็ค่อนข้างจะเก่งมีความรู้แล้วก็ที่สำคัญเลยไหมเขามีความจริงใจดีไง ผมเลยคิดว่า สิ่งเหล่านี้หลายๆคนอาจจะไม่ได้สัมผัสนะครับ เดี๋ยวลองดูในคลิปครับรับรองว่าสุดจัดประหลัดบอกตามที่ผมได้เดินทางนะครับ เดี๋ยวเอาไปจี้ครับนะมีเมนูอร่อยๆแบบบ้านๆครับ มีก้อยปลาซิวมีหลามปลาดุกมีหลามปลาไหลนะครับมีต้มปลาข้อใหญ่ส้มตำ โอ้ยมีเยอะมากจีหอยมีทุกอย่างครับแบบบรรยากาศบ้านๆเลยนะ ส่วนนางเอกเดี๋ยวค่อยไปรอชมว่าเป็นใครนะครับผมก็มาเดินทางให้ทุกคนได้ดูครับ นะเดี๋ยวดูปลาสักตัวนะอันนี้เดี๋ยวให้เขามาจับอันนี้อู้นี่อุ้ยปลาดุกอุ้ยไปละ ดูไซส์ประมาณสัก3-4 โลก่อนนี่คือปลานาที่เขาปีหนึ่งจะมา คุณนะครับอ่ะปล่อยมาก่อนนะ ผมอิ่มแล้ว นะปลาไหลก็ตัวใหญ่มากเดี๋ยวค่อยดูช่องเต็มช่องใหญ่ช่องใหญ่ นะครับอ่ะคุยเรื่องน้ำฝนต่อ ตอนนี้คือมีคนติดต่องานมาทางผมอ่ะ ให้ไปรีวิว สถานที่ท่องเที่ยวในแหล่งชุมชนนะครับก็ เดี๋ยวไม่นานนี้ผมจะไปล่องแพกับน้องน้ำฝนแล้วก็ไปเดินป่านะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น้อยคนรู้จักไง อยู่ไม่ไกลบ้านน้ำฝนแล้วก็พอดีผมก็ไม่คิดว่าจะไปตรงนี้หรอก แต่คราวนี้เขาเห็นผมอยู่ในเป็นแฟนคลับเหมือนกันเห็นอยู่ในโซนที่เป็นบ้านน้ำฝนเขาก็เลยว่าเฮ้ยอยู่ไม่ไกลเดินทางประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ถึงเขาก็จะ take care ผมในเรื่องของการเดินป่า การเห็นวิถีชีวิตของชุมชนในหมู่บ้านซึ่งเป็นชนเผ่าตามที่ผมได้ทำคอนเทนต์ แล้วก็ยังมีเรื่องของธรรมชาติที่เราต้องไปสัมผัสโอ้นี่ปลาแล้วก็ยังมีเรื่องของการหาปลาแต่ว่าเป็นปลาธรรมชาติแล้วก็ได้เห็นอาหารแบบดั้งเดิมที่แบบจริงๆรวมถึงได้เห็นเครื่องมือหาปลาที่แบบชนเผ่าเขาใช้นะครับในแม่น้ำที่ หล่อเลี้ยงชุมชนของเขานะครับ เดี๋ยวจับปลาดูสักตัวนะ อันนี้มีสองบ่อครับบ่อจะมีบ่อบนกับบ่อล่างอันนี้เป็นบ่อล่างนะครับ ปลาไหลนี่เยอะมากนะครับแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องรื้อเดี๋ยวเขาจะลงมารื้อกันหมดเดี๋ยวผมจะถ่ายลงช่องใหญ่นะครับตอนนี้คือรอน้ำแห้งอยู่ นะ เดี๋ยวรอดูน้องน้ำฝนต่อครับน้องน้ำฝนก็จะเป็นนางเอกผมนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้นะผมจะไปอยู่บนดอยประมาณ 3-4 วันครับก็ มันจะมีที่ว่าดอยที่ผมนัดพรีเซนเตอร์เอาไว้นะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านชนเผ่าเก่าแก่ดั้งเดิมเดี๋ยวมีครับในคลิปยังมีอยู่เยอะนะที่ผมไปแต่ละบ้านคือบางทีบางคนไปเนี่ย ถ้าไทยอาจคิดว่าไปแค่ อะไรอะผมไม่คำไปดูทุ่งมะตองอู้ยมีเยอะกว่านั้นอีกเยอะนะครับแต่ว่า หลายคนอาจไม่รู้จักไงผมมาเปิดเรื่องของการท่องเที่ยวให้ดูว่าวิถีชีวิตแบบชาวบ้านจริงๆเขาเป็นยังไงนี่แหละคืออันแน่ทัวร์ตัวจริงต้องแบบนี้ครับบึกถึก อึดอดทนนะครับนะน้องเอกก็ต้องแบบนั้นนะประมาณนั้นแต่ว่าน้องเอกผมจะไม่ถึกนะ โอเคนะ อยากจะล่ำลาบรรยากาศวันนี้ไปจริงเลยนะก็ จะไปดูตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปเจอน้องน้ำฝนนะครับพรุ่งนี้ผมเจอน้องน้ำฝน แล้วก็มีนางเอกมีเพื่อนของเขาติดต่อมาแล้วนะครับนะ แล้วก็มีนางเอกที่เพิ่มเติมครับงวดที่บอกก่อนมีนางเอกที่เพิ่มเติมเรื่องงวดที่แล้วคือติดต่อไว้แต่พอดีผมต้องลงมาข้างล่างซึ่งน้องก็เป็นสาวชาวบ้านที่น่ารักครับนะมาเรียนในเมืองนะครับแต่ว่าน้องต้องกลับบ้านทุกวันเสาร์อาทิตย์มาเจอผมวันเสาร์อาทิตย์ก็เลยคุยกัน แล้วก็ น้องก็กำลังอยู่ในก็คืออยากเรียนรู้เรื่องการทำเพจลงเพจลง YouTube ซึ่งน้องเองก็ไม่ค่อยมีความรู้แต่ว่าผมยินดีที่จะช่วยเหลือน้องๆที่ สนใจในเรื่องของการที่จะเป็น creator แล้วก็มีความแน่วแน่ เพราะส่วนหนึ่งแล้วการที่เราจะทำงานในอยู่ที่บนเขาบนสถานที่ที่ห่างไกลความเจริญเนี่ยบางทีเรื่องรายได้อะไรมันน้อย นี่ครับนางเอกของผมนี่มาก่อน นางเอกของผมลูกเต้าเหล่าใครไม่รู้ครับเป็นนางเอกแหละ จะจับปลาไหมครับเนี่ยแน่ <laughs> นางเอกชื่ออะไรครับเนี่ยพี่ยังไม่รู้จักชื่อเลย แพนเค้กโอ้โหแพนเค้กนะแพนเค้กจะจับปลาไหมครับเนี่ย ไปแล้วแพนเค้ก เลาะแพนเค้กต้องคู่กับอะไรวะ ผม <laughs> เขาไม่ใช่เบียร์นะ <laughs> ไม่ใช่เบียร์ เจอน้องแพนเค้กไปแล้วนะครับ นู่นจะมีอีกบ่อหนึ่งแพนเค้กไปดูปลาแล้วแพนเค้กจะจับปลาไหมครับ จะจับปลากับเขาไหม ไม่จับเนาะมากินปลาพอเนาะ ไปคุยกับแพนเค้กหน่อย แพนเค้กไม่พูดภาษาไทยชัดจังชัดกว่าพี่อีก อะไรฮิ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 มันน่ะ สาวที่นี่น่ารักครับน่ารักเป็นกันเองดีนะครับน้องก็มาเดินดูปลานู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อนะก็อยากจะ vlog ให้ทุกคนดูนะครับนะขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับการเดินทางแบบนี้ผมคิดว่าจะทำให้ทุกคนมีความสุขได้ไปมากก็น้อยในสิ่งที่ผมได้พาทุกคนมาสัมผัสได้เห็นเรื่องราวได้เห็นวิถีนะครับแต่เรื่องอาหารนะไปดูช่องเต็มๆแบบบ้านๆแต่ว่าจะเป็นใครอะไรงั้นเดี๋ยวค่อยชมนะครับ โอ้โหข้างบนนี้กำลังเปิดเทคเลยครับ เฮ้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  แล้วปูหนีบอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละที่เขากำลังเป็นกระแสอยู่ นะครับสุดยอดมากเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเนาะ โอ้นะ ก็กลับมาบ้านโรงเรียนนะครับนะ ดูก่อนแน่ดูรถนะรถนะหมวกถุงมือ รองเท้า <laughs> เดี๋ยวยังไม่จบนี่มีวัสดุมาหาผมพัสดุมา คืออันนี้เป็นกระเป๋านะครับโรงเรียนบอกว่ามีวัสดุมาส่งหาผมให้ผมมารับผมก็เลยหวดมาเลยนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เป็นร้านที่รับทำไอเนี่ยไอ แหลกหลังให้ผมแล้วผมสั่งทำกระเป๋าทำเป็นกระเป๋าข้าง2ลูกครับเป็นโลโก้แน่ทัวร์แต่ว่ามันเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ฝีมือขนาดนั้นนะแต่พอวาดให้ได้นะครับอยากให้เป็นเอกลักษณ์ ในการเดินทางของผมนะครับนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงครับแล้วก็เนี่ย3กล่องเนี้ยจะต้องติดกับ ช่วงท้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาไปติดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาขับไปเดินทางนะครับแบบว่า ใครก็ต้องมองอ่ะโถ รถก็ดูดีคนก็หล่อนะครับนะที่สำคัญนางเอกสวย นี่แหละคือผม เดี๋ยวแกะก่อนนะครับนะมันแกะยากต้องเอามีดมาตัดนะครับ มาดูกันครับว่า จะเป็นยังไงแกะกันได้ที่ไหนนะครับนี่กระเป๋าติดรถผมนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับแต่คันนี้ มอเตอร์ไซค์ลุยครับเดี๋ยวจะมีทริปแบบ adventure ให้ทุกคนดูครับต้องเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปในป่าแล้วนะครับเพราะว่า มีผู้นำชุมชนนะครับเป็น คนที่จะสามารถเปิดเส้นทางให้ผมไปตามหมู่บ้านต่างๆได้ทั้งหมดนะครับโดยถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็จะเป็นคนประสานงานให้นะครับ จะมีคนที่คอยดูแลผมครับเพราะว่าเขาเข้ามาดูคลิปผมเขาบอกเขาชอบผมมากนะครับลุยดีนะครับลุยไปแบบไม่มีใครเข้าไปกันแล้วไปคนเดียวด้วยไง นะคอนเทนต์วันนี้เดี๋ยวเราจะจัดให้ทุกคนดูครับผมมีนางเอกลอยแล้วนะ นี่ครับสีแดงกระเป๋าอะไรสีแดง ปกติจะไม่ค่อยมีกระเป๋าสีแดงครับเนี่ย ไม่มันถือกล้องให้นะลุงเด่นไม่อยู่ลุงเด่นติดธุระอยู่ ไม่เลย แป๊บนึง ของดีต้องดูกล่องโอ้โหเป็นกล่องอลูมิเนียมครับอันนี้คืออย่างหนาครับ3 มิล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 ดูลูกข้างหนึ่งก็พอนะครับมันจะมีทั้งหมด2ข้าง เห็นโลโก้ไหม มันต้องมีดีไซน์ อะไรอ่ะ นี่พรุ่งนี้จะต้องถูกติดครับนี่ถัง3 มิลครับแล้วก็เดี๋ยวข้างในจะมีบุ คือผมจะบุไอเนี้ยฟองน้ำอีกนะครับก็คือเต็มกล่องเลยนะครับ ถือว่าเป็นโลโก้ที่ดูดีครับตอนแรกคิดว่าไม่น่ามีอะไรพอเปิดมานี้โอ้โหดูแจ่มมาก นี่ สุดจัดประหลัดบอก ว้าวโท นะครับเดี๋ยวสองอันนะครับนะ แล้วก็มีกุญแจล็อกกุญแจไว้อยู่ไหนเนี่ย นี่เป็นตัวล็อกเป็นสั่งทำพิเศษนะครับคือไม่ได้มีขายตามร้านนะครับก็เป็นร้านที่ผมสั่งมานะครับกล่องอย่างหนา โอ้โหเป๊กเลยอ่ะ โอ้ โห ใช้ได้นะ อ๋อ กุญแจไม่เจอครับกุญแจไม่เจออันนี้คือเป็นกล่องแต่มันจะต้องพ่วงข้างอ่ะแล้วมันก็จะต้องมีตัวยึดโอ้ถือว่าหนักน้ำหนักรถจะเอาไหววะเนี่ย สุดยอดเลย คือคราวนี้จะหนักขึ้นกว่าเดิมอ่ะมันน้ำหนักเยอะไงอลูมิเนียมมันหนาด้วยไง ลูกที่สอง คุณจะติดแล้วนะ ฝากปลาเด่นด้วยกันปลาเด่นที่เป็นที่ส่งไปรษณีย์ให้ผมนะ ปลาเด่นปลาเด่นปลาเด่นก็ยุ่งอยู่ ปลาเด่นก็ทำบ้านอันนี้ตัวก็มาทำรถ นะครับก็รถผมนี่ก็จะเสร็จคอมพิว100%แล้ว เดี๋ยวฟองน้ำกันกระแทกมาคือรถผมเนี่ยมันจะมีกล่องที่ใส่ อุปกรณ์กล้องแล้วก็โดรนนะครับเป็นกระเป๋าสีดำในการกระแทก เวลาหล่นหรือว่าเอาโยนน้ำน้ำไม่เข้าน้ำจะเข้ากระเป๋าไม่ได้เลยแล้วกระเป๋าเนี่ยจะลอยน้ำทำคล้ายๆกับ ไอ้ถังลอยน้ำอ่ะเกาะแบบเป็นทุ่นได้เลยอ่ะเวลาลงไปทะเลหรือไปน้ำตามห้วยนะผมเอากล่องนี้ไปแล้วก็ใส่กล้องไปใส่โกโปรไปแล้วก็โยนไปเนี่ยไม่มีจมนะครับเกาะแบบเป็น ไอ้นี่ได้เลยอ่ะเป็นคล้ายๆว่าเป็นทุ่นอ่ะนั่นแหละนะมีประโยชน์มากนะจะติดไปในรถมอเตอร์ไซค์อันหนึ่ง ค่าส่งโคตรแพงเลย 900อ่ะจริงๆวันนี้คือลดครึ่งราคานะครับก็จริงๆมันน่าจะประมาณเท่าไหร่นะ500ไม่เกินเนี้ย ผมดูแล้วนะครับลุงเด่นบอกว่าค่าส่งแพงไปนิดนึงนะครับลุงเด่นก็ส่งของบ่อยๆอยู่ โอ้สวยนะมีคำว่าอันแน่เลยไหม อันนี้ อันแน่ อันแน่ แจ๋วอ่ะ กุญแจนี้ครับ เดี๋ยวลุงเด่นอยากได้อีกโถ นี่อันนี้มันจะเก็บกุญแจ โอ้นี่ กุญแจในนี้ครับกล่องสวยมาก ลุงเด่นอยากได้ลุงเด่นอยากได้ ราคา2ลูก 9,000 ครับนาสั่งทำพิเศษเป็นดีไซเนอร์สำหรับผมเอง อันนี้ เอานี่ มียางกันมานิดนึง จริงๆผมอยากได้ขอบที่มันเป็นยางกันกระแทกแต่ว่ามันก็โอเคแหละ นี่ ไม่มาเป็นล็อกหรือว่าไงวะเนี่ย แน่นมาก โอ้ อ๋อ มีกล่องละลูกครับผมก็งง แล้วมันก็ใช้ด้วยกันได้ มันใช้ด้วยกันได้ทั้งสองอันเลย ใส่ผิดปะ นะมีกล่องละลูกนะครับก็ถือว่าโอเค ได้นะ สวยสวยสีแดง เปิดกล่อง เดี๋ยวนะแล้วก็ปิดก่อนนะแล้วก็จะมี มันใช้ด้วยกันได้หมดเนี่ย มันใช้ด้วยกันได้ครับ มันเป็นลูกเดียวกันนะครับมันเป็นดอกเดียวกันแต่ผมจะต้องใส่พวงกุญแจไว้ กันเหนียวเลยได้พวงนึงเก็บไว้ในดอกสำรองนะครับ อยู่ที่รถ โอเคนะ นี่ ร้านหนึ่ง โอโต้โค้ดนะครับ มีเบอร์โทรด้วยครับใครสนใจก็นี่เลย 081 นะครับ อันนี้เป็น 7242406 ร้านหนึ่งออโต้โค้ดนะครับ ก็ถือว่าสวยครับกล่องที่ผมชอบมากเลยตอนแรกผมคิดว่าไม่โดนใจนะไปมาสวยมาก นี่ เจ๋งเจ๋ง พรุ่งนี้ได้ติดแล้ว เราจะเอารถยนต์มาคันแล้วก็ขนไปด้วย รถมอเตอร์ไซค์ไปร่อนดีกว่า อยากจะเอามอเตอร์ไซค์ไปร่อนแล้ว อันนี้เป็นอุปกรณ์แหล่งนะครับที่เดี๋ยวจะต้อง อุ้ย ติดเข้ากับตัวนี้ครับตัวพ่วงข้างมอเตอร์ไซค์ครับเนี่ย มันจะเป็นตัวแบบว่าตัวล็อกกับมอเตอร์ไซค์ครับนะ ก็เดี๋ยวมันจะลองเนี้ยนี่คือติดเข้าตัวมอเตอร์ไซค์แล้วก็จะติดรองกับกล่องนะครับโอ้อันนี้แน่นมากปึ๊กเลยอ่ะ มันจะล็อกจากด้านในตัวกล่องนะครับก็ทำให้ มั่นใจว่ากล่องจะไม่ได้หายไปพร้อมกับของในนี้นะครับมันมีเวลาคลายล็อกมันต้องเปิดกล่องเข้าไปข้างในอ่ะมันต้องแบบสะเดาะออกมาเนี่ยแต่ว่ากล่องนี้ก็ยึดด้วยนี่แหละ หลายชิ้นอยู่ เดี๋ยวดูรถมอเตอร์ไซค์ผมโฉมใหม่นะครับพรุ่งนี้เจอกันอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ตามชมและให้กำลังใจผมมาครับนะ อันแน่ทัวร์ ใน Evolution ใหม่กำลังจะมาถึงนะแต่ว่าสิ่งที่ขาดได้คือสาวงามตามท้องเรื่องที่ติดต่อไปแล้วนั่นแหละคือเรา โอเคเดี๋ยวเก็บของนะครับนะ สุดมาก ชอบจริงเลย เห็นไหม สวยว่ะ